น้อมกราบบูชา คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอ คำอธิษฐานสั้นๆ ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เวลาทำบุญขอพรเพียงสั้นๆ ได้ผลดีเกินคาด เกิดมาจนก็รวยได้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ มีวิธีการเมตตาในการสอนศิษย์ทั้งหลาย โดยอุบายธรรมสั้นๆ ง่ายๆ แต่มีความหมายลึกซึ้งในตัว โดยเล่าจากเหตุการณ์ที่ท่านพบเห็นมากับตัวของท่านเอง หรือได้มาจากการปฏิบัติธรรมอันยาวนานตลอดชีวิตท่าน และบางครั้งก็กล่าวถึงพุทธประวัติ ธรรมบท หรือชาดกต่างๆ ตามแต่ท่านจะเห็นควร ในเวลาหรือโอกาสต่างๆ ที่จะนำมาสอนศิษย์ เพราะลูกศิษย์แต่ละคนนั้นมีภูมิธรรมไม่เท่ากัน คนที่เข้าวัดใหม่ๆ ท่านก็จะสอนแบบเข้าใจง่ายๆ แต่ลึกซึ้งและกินใจ จนเสมือนหนึ่งว่า ท่านสามารถรู้ถึงก้นบึ้งของความคิดของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาค่ะ หลวงปู่ดู่บอกเทคนิค อธิษฐานคำเดียวได้ครบ ทำบุญขอพรไม่ต้องยาว ให้ทำตามนี้ เวลาทำบุญ ควรอธิษฐานอย่างไรให้ได้ผลตามที่ต้องการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง แต่ความจริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ ครบถ้วนกว่านั้นมาก หลวงปู่ดู่เคยสอนเทคนิคในเรื่องนี้ไว้ ว่าเวลาทำบุญ ให้อธิษฐานสั้นๆ ไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ เพราะคำว่าความดี ครอบคลุมทั้งหมด ทั้งร่ำรวย สุขภาพดี ยศถาบรรดาศักดิ์ มีคนรักและเมตตา ส่วนไม่มีความทุกข์นั้น ก็หมายถึง การตัดสิ่งที่ไม่ดี ออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และที่สำคัญก็คือ การได้พบแต่ความดีนั้น มีคุณค่า ตรงที่ว่า ถึงแม้เราจะขอพร จะร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นก็อาจจะถูกนำไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาเสพติด สุดท้ายก็นำพาไปนรก หรือแม้จะมียศ มีตำแหน่ง ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนี้ไปข่มเหง ไปรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ สุดท้ายก็มีนรกเป็นที่ไป หรือแม้จะมีคนรัก คนเมตตา แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก หลอกคนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และพากันไปนรกกันทั้งหมู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด และผู้ที่จะพบกับความดีได้ ก็ต้องมีปัญญาพอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด เมื่อเรามีปัญญา แม้จะเกิดมายากจน ก็สามารถใช้ปัญญา สร้างเนื้อสร้างตัว จนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต้อยต่ำ ก็สามารถใช้ปัญญาทำงาน จนมีตำแหน่งใหญ่โตได้ไม่ยาก หรือแม้แต่เกิดมาไม่มีใครรัก แต่หากมีปัญญา รู้จักพูดจา ก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นได้ และที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญา ก็จะรู้เองว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์ และควรทำ เมื่อทำความดีแล้ว ก็จะเป็นผู้มีความสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า มีแต่ความสุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ฉะนั้นเวลาทำบุญครั้งใด ก็ให้อธิษฐานง่ายๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ประวัติหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่ เกิดในตระกูลหนูศรี เมื่อวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2447 ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ปีมะโรง ตรงกับวันวิสาขบูชา โดยเป็นบุตรของนายพุทธกับนางพุ่ม หนูศรี มีพี่สาวร่วมบิดามารดาสองคน ท่านเป็นคนที่สาม เป็นบุตรคนสุดท้อง หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ บรรพชาอุปสมบท ณ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กลั่น เจ้าอาวาส วัดพระญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่แด เจ้าอาวาส วัดสะแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉาย วัดกลางคลองสระบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ. 2468 ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 4 ค่ำ เดือน 6 ได้รับฉายาว่า พรหมปัญโญ ด้วยความที่ท่านเป็นผู้มีความใฝ่รู้ จึงมีความเพียรที่ศึกษาทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติ จากพระคณาจารย์ ผู้ทรงภูมิรู้ ภูมิธรรม ในยุคนั้นหลายท่าน อาทิเช่น หลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อเภา ท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม หลวงพ่อรอด และอีกหลายๆ ท่านตามจังหวัดต่างๆ ต่อมาสุขภาพของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เริ่มทรุดโทรม นับตั้งแต่ พ.ศ. 2527 เป็นต้นมา เนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ สาเหตุจากการที่บรรดาศิษย์ทั่วทุกสารทิศที่หลั่งไหลกันมานมัสการท่านมากขึ้นทุกวัน หลายคราหลายครั้ง ถึงแม้ท่านจะสุขภาพทรุดโทรมหนักมาก ท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติ พระที่อุปัฏฐากท่านเล่าว่าบางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครต้องเป็นกังวลเลย แม้แต่ทางคณะแพทย์ได้กราบขอร้องหลวงปู่ให้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่หลวงปู่ก็ปฏิเสธ ภายหลังตรวจพบว่า หลวงปู่อาพาธด้วยโรคลิ้นหัวใจรั่ว จนกระทั่งปลายปี พ.ศ. 2532 หลวงปู่เริ่มพูดบ่อยครั้งกับบรรดาลูกศิษย์เกี่ยวกับการละสังขารของท่าน จนเมื่อวันอังคารที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2532 ช่วงเวลาบ่ายนั้น มีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรก หลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับด้วยใบหน้าที่สดใส ราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษ จนบรรดาศิษย์เห็นผิดสังเกต หลวงปู่ยินดีที่ได้พบกับศิษย์ผู้นี้ ท่านว่าต่อไปนี้ข้าจะหายเจ็บหายไข้เสียที คืนนั้นมีคณะศิษย์มากราบท่าน ท่านได้พูดว่า ไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ICU ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ และกล่าวปัจฉิมโอวาท ย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติ ก็เหมือนนักมวย ขึ้นเวทีแล้วต้องชก อย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะงะงะ คืนนั้นหลวงปู่ก็กลับเข้ากุฏิและละสังขารด้วยอาการสงบในกุฏิท่าน เมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันพุธที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2533 รวมสิริอายุได้ 85 ปี 8 เดือน 65 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ดู่ เมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2535 คำอธิษฐานแห่งองค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ผู้ใดที่เคยสร้างบุญ สร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์ เป็นอาจารย์ เป็นลูก เป็นหลาน สร้างบุญกุศลมากับข้า แม้ในชาตินี้ไม่ได้พบสังขารธรรมของข้า แต่พอพบเห็นหลักธรรมคำสั่งสอนของข้า แล้วเกิดศรัทธา คนผู้นั้นแหละเคยสร้างบุญ สร้างกุศลมากับข้า เคยเป็นศิษย์ เป็นอาจารย์ เป็นลูก เป็นหลานของข้า ขอให้ตั้งใจปฏิบัติธรรมะ ภาวนา ไตรสรณคมน์ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ เวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว รีบพากันปฏิบัติ เพื่อจะได้ไว้เป็นที่พึ่งในภายหน้า ข้าจะคอยช่วย ศรัทธาข้าจริง นับถือข้าจริง แกคิดถึงข้า ข้าคิดถึงแก แกไม่คิดถึงข้า ข้าก็คิดถึงแก ข้าอยู่ใกล้ๆ แก จำไว้ ค่ะ คุณผู้ฟัง สุดท้ายนี้ทางเราก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง ขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มีโชคมีชัย สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ